สวัสดีค่ะ หลายๆท่านนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ โดยการไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนอะไรต่างๆนะคะ ให้เป็นสิริมงคลมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตมากขึ้น มันเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสบายใจค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะ การที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ไปในด้านดีนะคะ คือการเปลี่ยนการกระทำค่ะถ้าคุณนะคะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่แวดล้อมภายนอกนะคะ แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแวดล้อมภายในใจของคุณได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนคำพูดที่คุณทำซ้ำไปซ้ำมาในทุกๆวันได้ ชีวิตคุณก็ยังย่ำอยู่กับที่ชีวิตคุณก็จะยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไปไหนค่ะ แต่การที่เราจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ มันต้องเปลี่ยนจากภายในของเราก่อนค่ะ เปลี่ยนจากความรู้สึกที่เรารู้สึกกับตนเองก่อนค่ะเรารู้สึกกับตัวเองดีมากแค่ไหนคะ ถ้าเราตอบว่าตอนนี้เรารู้สึกกับตัวเองดีมากๆเลย เรารู้สึกชอบตัวเองมากๆเลย เรารู้สึกเป็นตัวเองมากๆเลย เรารู้สึกมีความสุขที่เราได้ทำสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ โอกาสดีๆเข้ามาอีกมากมาย แต่ถ้าเราไม่รู้สึกดีกับตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่ชอบตัวเอง ไม่เคยชื่นชมตัวเอง ไม่เคยขอบคุณตัวเอง ไม่เคยซาบซึ้งกับสิ่งที่มีในชีวิตของตัวเอง แล้วเราจะดึงดูดและเปลี่ยนความโชคดีเพิ่มขึ้นได้อย่างไร อันนี้นะคะบีฝากบอกทุกคนเลยนะคะว่าก่อนที่จะเปลี่ยนอะไรที่มันเป็นภายนอก จงเปลี่ยนภายในของคุณก่อนค่ะ ถ้าวันนี้คุณกระทำเรื่องเดิม คุณก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆ ถ้าคุณทำสิ่งใหม่ๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จ ให้คุณมีเป้าหมายชัดเจน ให้คุณมองเห็นเป้าหมายในอนาคตของคุณอย่างชัดเจนค่ะ และมีจินตนาการเชื่อในด้านดี ฝึกคิดในด้านดี และพูดในด้านดี ถ้าเราคิดดีคำพูดดีๆ มันก็จะออกมาจากวาจาของเรานะคะ แล้ววันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าการกระทำที่เราทำอยู่มันยังไม่ดีพอ ถ้างั้นก็ควรพัฒนาให้มันดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ มันจะยิ่งส่งคุณไปในจุดที่ดีขึ้น จุดที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าเราบอกว่าเปลี่ยนชื่อมาทำไมไม่ดี ก็เพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ภายนอก มันไม่ได้เปลี่ยนภายใน การที่เปลี่ยนภายในคืออะไร การที่เราหันมาฟื้นฟูจิตใจ ฟื้นฟูอารมณ์ของเรา ที่จะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ที่จะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ที่จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น และเข้าใจตัวเองให้มากที่สุด นี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญของการเปลี่ยนแปลงชีวิตอันแท้จริง และเทคนิคนี้นะคะ เคล็ดลับนี้นะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยไม่ต้องไปเสียเงินทอง ไปจับจ่ายใช้สอยหรือเปลืองเงินเปลืองทองอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เพียงแค่คุณหันมารักษาใจให้อยู่ในแดนบวก รักษาใจของคุณ รักความคิดของคุณให้อยู่ในทิศทางที่ดี และพูดจาสิ่งดีๆ เหมือนให้พรอวยพรตัวเองในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนโชคดี ยินดีที่ได้พบกัน โชคดีที่ได้พบกัน ขอบพระคุณค่ะ